คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บสยาม855 Jurassic Kingdom ดอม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  อู้ ช่างโหดเหลือเกิน มันเป็นอดีตไปแล้วครับเราต้องมาใส่กันใหม่ 6,000 5 ตัว 31K จึง A1 ไม่ได้แต่ได้รอบมา จึง เขียวครับแถวแรก ไม่ได้แต่ได้รอบมา <laughs> ได้รอบมาเรื่อยๆมันก็ดีดิ จึงเอา K แถว2สวย Q แถว3นกแถว1เอ้ยมี Y นกแถว1แถว4ไม่ลง นก1 K 2กำลังไหลเลย ไม่น่ารีบไม่น่ารีบ แต่มา2รอบครับผม จบไปไม้เดียวจบไป นกแน่นๆไปดิ2 2 J 2นกแน่นๆไปดิ คูณ8คูณ8คูณ8นกแถวแรกไปไหนวะ ใครจับนกไปไหน โชะ โชะ A1 ฮึบ สวย K K A A1 ไม่ลงให้ แต่รอบยังมาอยู่4รอบครับ4รอบครับ4รอบครับ ยัง4รอบเหมือนเดิมครับ ยัง4รอบเหมือนเดิมครับ มาดิคูณ16มาดิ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 นกมา น้ำเงิน1 Q1 น้ำเงิน1ลงให้หน่อยน้ำเงินมาเฉย เป็น J สวยอุ้ยได้ตัว K ต่อ Q1 ต้องมาละ10 10 10 A โอเคไหลไปดิไหลไปดิไหลไปดิเอา A1 มา A1 นก2เอานก2มาเขียว1นก2เขียว1ลงผิดช่องไอ้พวกนี้ 6,800ไหลโหด กระโดดถีบ จึ๊ก K ยังมาอีก1,000 J 1ครับสวย J เอายังเป็น J อีก J เปลี่ยน J เป็น J ปวดตับปวดไตปวดไส้ปวดพุง2รอบสุดท้าย อีกหน่อยนึงนะโอ้โห T-Rex ขออีกสักนิดนะ K2 เอ้ยรอบยังมาอีก K2 มา ไอเขียวขาดแถว3ครับ รอบสุดท้ายบึ้มบั้มไป โชะจบเฉย เอาว่ะ บวก 8,000 แล้วครับ ไม่อยู่แล้วนะแยกย้ายไม้เดียวพอเจอกันใหม่คลิปหน้า ไหมเจอกันใหม่แหละพอครับได้แล้วหนีวิธีbigbangนะเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย